ขอบคุณคลิปต้นฉบับโดย ดร.วิเทอร์ พากย์โดย สไมลี่ ไมน์คราฟ เฮ้ยเพื่อนไม่เป็นไรมากนะ โอ้ยฉันไม่เป็นอะไรหรอก เออนี่ กินยาไหม กินอาหารไหม เออ ไหวแน่นะ เอ้ย ฉันไหว อาการนายดูไม่ดีเลย หนังสืออะไรวะเนี่ย ขอไปอ่านแป๊บนึงนะเพื่อน <coughs> ฉัน มียารักษาไหมเนี่ยนะ ฉันหามาให้เจอก่อนเพื่อนฉันจะตาย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ถ้าเกิดคนโดนกัดจะกลายเป็นซอมบี้ เฮ้ย ไม่จริงนะ เพื่อน จอร์จ เฮ้ย ไม่ จะต้องไปแล้ว โอ้ย อย่ามายุ่งกับกูด้วย จอร์จ โอ้ย หนีไปให้เร็วที่สุด เฮ้ย แย่แล้วไง ทางตัน ไม่ วันนี้รายการทีวีได้เล็กจะมาดูนี่ สัตว์โลกพูดได้ สัตว์พอมึงกับกูมอสเตอร์เว้ย เฮ้ย เฮ้ยคริสซี่ เฮ้ยคลิปเจ๊ก ในที่สุดเราจะได้เจอกัน แน่นอนสิคะ หนังเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ย บ้าแล้วมาเปิดทีวีดูเรื่องอื่นแป๊บ นี่คือการทดลองของด็อกตี้แจมปี้ นี่คือการทดลองของ ปาคาริโกเลม โอ้เวอร์ นี่มัดมาด้วย นี่กูดูเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ย ไปดูข่าวช่อง7ก็ไม่ได้ เอ๊ะ ไหนดูลูกสิ นี่กูทำอะไรให้ดู โอ้โหเป็นซอมบี้กูจะแดกมึง ตาย ตายก่อนเลยมึงนี่กูแดกแม่งเลย รักก็ด้วย คงไม่เป็นไรละมัน เออ ไหนเปิดทีวีต่อดูสิ นี่คือการแสดงวิธีการป้องกันจากโรคซอมบี้นะผมอันนี้ภาษาที่ให้ดูกัน อ่ะมึงใส่เร็วสิวะ นี่เดี๋ยว นี่ใส่เสร็จยังใส่เสร็จแล้ว ถ้าเกิดว่าซอมบี้จะเข้ามาข่มขืนเราจากข้างหลัง เราก็ทำการโก่งตูด แล้วปล่อยมันเยเลยไม่ใช่แล้ว แล้วก็ถักเข้าไป อะไรวะเนี่ย โอ้คนนี้พี่โตเอง แต่งอะไรวะช่างมันเถอะ วิธีต่อไป ถ้าเกิดซอมบี้มาจับมือเราแล้วมาขอเซลฟี่นั้น วิธีการป้องกันง่ายๆคือเราผลักมือออกไป ตามลูกศรเราเห็น แล้วก็โก่งไป แล้วก็ รออะไรก็วิ่งสิรอเหี้ยอะไรเราวิ่งวิ่งเฮ้ยกรรมกรกรรมกรครับนักแสดงกรรมกร เออเอ้ยตกใจ โอ้ยเหี้ยไปแล้วเอ้ารีโมทกูล่ะเฮ้ยเอารีโมทกูมาก่อน เฮ้ยช่างมันเถอะปิดทีวีแม่งเลยไร้สาระชิบหาย เฮ้ยกี่โมงแล้วเนี่ย6 โมงเย็น รีบปิดเร็วเดี๋ยวคสช.จะมา เฮ้ยมันปิดไปแล้วนี่หว่า นี่ หาจานหาข้าววันนี้จะทำเมนูอะไรกินดีวะโอ้ยคิดไม่ออกเลย คิดไม่ออกกินอะไรดีวะไหนขอดูในกล่องที่มีอะไรกินบ้าง เฮ้ยมีแต่กัญชาเศร้าจริงเลยชีวิตเอ๊ะนี่มัน เห็ดหมักหมม อันได้กล่าวไว้ว่าถ้าเกิดเห็ดนี้ขึ้นบ้านใครจะโชคร้ายตลอดปีงั้นกูเก็บมาแดกเลยกัน กินคงไม่ท้องเสียมั้งเพราะเห็นคนแดกเยอะแยะไม่เห็นตายเลยแล้วก็ใส่ไปอย่างเงี้ย โอ้โหโคตรจีเนียส เอ้ยมัน1 ทุ่มแล้วทำไมมึงไม่กลับมาอีกเนี่ยอีกลูกเหี้ย กลับมาสักทีเถอะมันจะเย็นแล้วอีก จะกลับได้ไงล่ะเล่นอยู่โอ้ยแล้วเรียบหนีเรียบหนีโอ้มาแล้วเอ้ย โทษทีเพื่อน มึงโดดเอ้ยไอพวกเด็กเหี้ยมัน1 ทุ่มแล้วเล่นเหี้ยอะไรกัน ไอเหี้ยเวสกลับบ้าน ครับพ่อ โชคดีนะเพื่อน แดกเองโอ้ยไม่ได้แดกกูหรอกแค่นี้ ต้องรีบไปก่อนโอ้ โทษทีคุณโกเลม สวัสดีครับ ฝากจัดการนี่ข้างหลังด้วยไปแล้วบ๊ายบาย แง่ซอมบี้แย่คุณโกเลมล้มว่ะ เฮ้ยทำไมลูกชายเรายังไม่กลับบ้านเลยวะเนี่ยนี่มันจะ2 ทุ่มแล้ว โอ้ยไปรีบไปหาก่อนเดี๋ยวโดนซอมบี้แดกกันพอดี เฮ้ย เมียก็ทิ้ง เหลือแต่ลูก แม่งเอ้ย ไป รีบไปหาก่อน เฮ้ยมันหายหัวไปไหนของมันเนี่ย รู้อยู่ว่าก่อนคือมันอันตรายนะไหมครับเนี่ย โอ้เริ่มมืดแล้วไปทางนี้แล้วกัน เพื่อนโอ้ยเชี่ยมาเวลาดีซะด้วย เอ๊ะมันมีอะไรตอนนี้เนี่ยไปพ้น ไป เพื่อนที่มาถามหาลูกมึงไป อะไรวะแค่นี้ก็ไม่มีน้ำใจ น่าจะรวบกูเข้าไปจอยด้วยนะเนี่ย บ้านหลังนี้มีไหมเนี่ยเปิดมาปุ๊บเปิดออกดูไอ้แมงมุมวะ มายุ่งกูโก้มายุ่งกูโก้ไปพ้น ไม่ได้จมูกกูไป ไอ้เหลียวเว้ยจมูกกูนี่มันถอดง่ายขนาดนั้นเลยเนี่ย เอาวะไปหาที่อื่นต่อ จมูกช่างแม่นก่อน เปิดไฟไปปึ๊บ เฮ้ยเข้ามา เธอมาทำอะไรที่นี่เนี่ย พอดีผมมาตามหาลูกเฮ้ย เอานี่จมูกนายหายไปไหนเนี่ยอ๋อพอดีโดนแมงมุมแดกไปแล้ว ลูกเหรอ ฉันพอจะหาได้นะเอ้ยจริงเหรอครับเนี่ย แล้วมัน ต้องยังไง ขอให้ตังค์ฉันมาก็โอเคแล้วได้ นี่เอาไป เฮ้ย โอเคเดี๋ยวผสมให้ ไม่ลูก ไม่ต้องห่วงแน่ อัปปะเตโปตะเปตะปีกินมะนาวแล้วใส่ไก่ ต้อง แค่นี้ก็เสร็จแล้ว โอ้ยโอ้ยเหี้ยปัญหาเหี้ยอะไรวะเนี่ยเจ็บชิบหายเลย แค่นี้ก็ได้แล้วโอ้ยออกมาเร็ว โอ้ยดึงโอ้ย หนักโจ้วะ อ้าวเฮ้ยสลบซะงั้น โอเคอย่างน้อยก็ได้เจอลูกแล้ว จะว่าอะไรไหมถ้าเกิดผมขอเงินคืนนะ เนี่ย ไม่ได้เอาไปไม่ได้กูเอาไปแล้ว <laughs> หมดฤทธิ์แดดแล้วมึงเนี่ย ไหนดูซิมีอะไรบ้างในนี้ เฮ้ย จมูกใหม่ขอหมูใหม่แล้วกันนะ25 บาทไม่จ่ายหรอกไอ้สัตว์ติดอย่างนั้นแหละ ต้องรีบไปแล้วซอมบี้มึงเยอะ ไปก่อนนะขอบคุณมากที่ช่วย ไปตัดให้คิดบอร์ดสินะ จะมีไหมเนี่ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห มึงคิดจะแดกกูเหรอโอ้ยมึงจะแดกกูอีกพันปีนู่น อย่ามาโม้ไข่กู ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เกือบตาย โอ๊ยมาทำไมเฮ้ยตายไปซะ โอ้โหมันผุดมาจากนรก โอ้หนีโอ้ย อะไรอย่ามายุ่งกับกูโอ้ย นี่ตามทีวีเด็กเล็กบอก ใช่ทางนี้ไหมเนี่ยโอ้ เปิดประตูออกมาปุ๊บ ฟังเทศเจอเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ขอให้โชคดี มันจะโชคดีไหมนะซอมบี้เข้าไปแล้วตรงนี้หรือเปล่า เอ้ย เรามีปฏิกิริยา ตรงนี้ปุ๊บนี่ไงรู้ใจตัวดี พ่อ ทำไมมึงมาแอบตรงนี้ฮะ พอดีว่ามันก็มีหลายคนในเรื่องที่ผมมาแอบตรงนี้ ตอนนี้เราจะรีบไปกันเถอะใช่แล้วเราจะรีบไปกัน ไม่งั้นได้กลับเป็นอาหารเย็นแน่ เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง แม่งเอ้ย ผมไม่มีซอมบี้นะไปเร็ว จะมีไหมเนี่ยโอ้โห ซอมบี้ออกมาเป็นโรงเกลือเลย โอ้ โอ้ย ช่วยกันด้วยช่วยกันด้วยช่วยกันด้วยไม่ โอ้โหเสียงร้อนเนี่ยน่าสมเพชพ่อระวังอุ้ยมาดิสัตว์ดิ น้องมวยเก่าเว้ยโอ้โหอันนี้ฟาดกู โอ้ยอย่าทำลูกกู โอ้ย ไปพ่อกูนะไปพ่อกูนะ อุ้ย ตายซะไอเด็กดอก นี่เผาแม่งเลยโว้ยร้อนโว้ย นี่คงปลอดภัยแล้ว ตายยังไม่ตายเหรอตายไม่ตายไม่ดีมึงอะเผาแม่งเลย เฮ้ยเด็กไม่เผาหรอกเก็บไว้ก่อน เป็นไงบ้างเพื่อนกูโดนลุมสวิงกิ้งอยู่ โทษทีเพื่อนช่วยอะไรไม่ได้ ว้ายโอ้ย โอ้ยผลักแม่งเลยเผาแม่งเลย เผาทั้งเป็น อันนี้ไม่ตายไม่ใช่วะ ตาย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 สักทีเดียวเฮีย ว้าวเก็บได้ขวานมันได้แหละลูกเอ้ยฝันแม่งโอ้โหตัวเป็นลูกชาวสปาร์ตันแน่นอนครับพ่อตอนนี้เราจะหาที่ปลอดภัยก่อนไม่งั้นเราได้เป็นอาหารเช้าแน่ มาเข้ามาในนี้ เราจะไม่คุยเรื่องนี้กัน <laughs> อีนางงู ไปลูกไปหาที่ปลอดภัยที่อื่นกัน เอ้ย มันยังยืนอยู่เนี่ย ไม่ตายอะ เฮ้ย โอ้ย มาจากไหนวะเนี่ยเดี๋ยวผมจัดการเองพ่อสับแม่ง โอ้โหสุดยอดมากลูก โอ้ยมันยังไม่ตาย ยังไงดีพ่อรอเฮียอะไรกันสับหนึ่งรอบสิเฮ้ยมันมาแล้ว มาข่มขืนกูไปพ้น อุ้ยยามลูกกูด้วย นี่เอามีดแทงแม่งเลย อะไรมันเนี่ยทำอะไรมันเนี่ยไปแล้วลูกโอ้ยนี่แน่ย่า ฮะไม่จมูก ไปแล้วลูก เอ้ยอ้าวโหลูกกูเจ็บในเสียง ง่อยจังวะไอ้ไม่ กูนี่นักมวยเก่าแล้วกูก็สปาร์ตันเก่า เก็บเหล็กไว้แป๊บมึงอะไรอุ้ย เก่งก็เหรอฟันมึงด้วยขวานนี่แหละ โอ้ยอย่าเตะไข่กูโอ้กูโทษก็ได้ โอ้ยใจเย็นใจเย็นมีอะไรค่อยคุยกันอุ้ย มึงคุยกับกูเลย เฮ้ย อะไร แอปเปิลทอง ไม่เอา โอ้ยมึงก็มามือแดกแล้วเป็นท้องแดกเข้าไปมีประโยชน์เท่านั้น ลูกอย่าลูกอย่า ใจเย็นใจเย็นมันกำลังจะกลายพันธุ์เป็นคน ตอนนี้สิ่งที่เราต้องหาคือที่ปลอดภัยก่อนไปแล้วลูก ครับพ่อเอานี่ไปด้วย โอ้หนักจังวะโอ้ทิ้งแม่งเลย อะไร โอ้เอาไอ้ควาย ไปแล้วลูก พ่อ เออมาจากไหนวะเนี่ย อะไรมาทำไมฮะ นี่ทนกินตบแม่งไงเฮ้ย พ่อมาพอดี ไปไม่ให้พ่อมึงไป สไตร์ สุดยอดมากเลยพ่อบอกแล้วให้เล่นบอลลิ่งบ่อยๆ ไปรีบเข้าบ้านเลย เฮ้ยมึงใครเนี่ย มึงใครกันเนี่ย เฮ้ยธนูมึงอย่าแตะของกู พี่ครับพี่ครับ ทำไมไม่ตอบเลยวะไอ้เหี้ยโอ้ย โอ้โหนาฬิกากูแพงด้วยไปตายไอ้เหี้ยนี่โอ้ยใจเย็นพ่อใจเย็น ตอนนี้เราหาผลประโยชน์จากมันได้อยู่นะ ยังไงลูกรู้มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยเนี่ย ไหนขอดูหน้ากากไม่ได้มีอะไร โอ้ยเย็ดโอ้ยโอ้โหเฮ้ยโอ้โห นี่คุณมาทำข้อตกลงกันเถอะ น้องให้ฟักทองให้กับเราเราจะให้เอเมอรัลคุณ ดีไหม ดีมากลูก ตกลงเปล่าตกลงเปล่ามันพูดได้ไหมเนี่ย เฮ้ยมันตกลงว่ะ ไม่น่าเชื่อเลยมันใบ้นะพูดได้ผมว่าไม่มีคนพากย์มากกว่านะ ก็มีแค่พากย์คนเดียวแล้วลูก ตอนนี้เราสามารถทำ iron golem ได้แล้ว จึ๊บ เหมือนขาดเลยเว้ย เอ้าเหลืออีกก้อนหนึ่งหายไปไหนวะเนี่ย จำไม่ได้แล้วเอาไว้ไหนใจเย็นลูก จะทำไงดีเนี่ย กูคิดแล้วไม่ออกเอาลมซะงั้นเฮ้ยอย่าเพิ่งเมาเว้ย โอ้ยทุกคนต้องเก็บไว้ก่อนแหละ อุ้ยจะใส่กระเป๋าเลยม่อน ไม่เป็นไรนะลูก เฮ้ยข้างหลัง อะไรโอ้โห มาเป็นตัวเป็นตนเลย มันคงเข้ามาไม่ได้หรอกไอ้นี่พวกนี้มันโง่เอ้ย ไม่มาสี่ทางเลยโอ้โห เอาไงดีวะเนี่ย เอาหาอะไรไปปิดไว้ก่อนโอ้ มึงอย่าเข้ามาด้วย มีขวานด้วยเออโอ้โห มึงมาหลายทางเลยวะโอ้โห เอาไงดีเนี่ย พ่อเราจะรีบไปแล้ว ฝากตามด้วยฝากตามด้วย เฮ้ยอะไรมาทำไมออกไป ตอนนี้เราจะหาที่หนีกัน นี่ โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมาก โอ้มาจากไหนวะเนี่ย โอ้ย ต้องรีบไปกันแล้ว อ๋อมีท่าทางเดียวลูกไป ต้องหาที่หนีสับ สับ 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 ลูกมาเร็วๆ ไม่ต้องห่วงไอ้นั่นหรอกไป มันไม่ตายหรอก เร็วๆๆๆครับพ่อตอนนี้ผมก็หนีอยู่โอ้ยพูดมากลูก แต่โคตรสูงเลยพ่อผมจะเหลือก้อนแล้ว โอ้โหมันมาแล้วลูก โอ้โห โอ้ยอย่าแดกกู้อย่าแดกกู้ โอ้ แม่งเอ้ย โอ้ยเฮียเนี่ยเอ้ย เข้าใจมากเพื่อนโอ้ดูกูทำบุญไม่ให้ ไป โอ้เด็กอีกก้อนหนึ่งอยู่นู่นเองใช่แล้วครับพ่อจะผ่านไปไงเดีย ง่ายๆลูก ก็แค่ รอเนื้อเริ่มมาเดินต่อไง ขึ้นไปข้างบนก่อน เร็วๆๆๆครับพ่อ ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเหตุการณ์ร้ายๆก็ผ่านไปเอง เฮ้ยมายืนทำไมเนี่ย มึงจำกูได้ไหม จำได้จำได้จำได้ เป็นไงบ้างล่ะเป็นไงพ่อมึง เอาของที่กูคืนมาได้แล้ว ไม่ผมไม่รู้พ่อ ก็เงินกูไงจำไม่ได้ไง จำไม่เห็นได้เลยใช่กูจำไม่เห็นได้เลย ใครเป็นยอมฟ้าแผดแปดวะ โอ้โหตายแล้วตายแล้วฟาดแม่งเลยมึงทำอะไรกู เฮ้ยนี่คือจอ กูจะลากให้ซอมบี้แดงแม่งเลยโอ้ยโอ้ย มาดิสัตว์ มึงเขากูกลัวไงกลัวกูกลัวเสียงมึงเนี่ย โอ้ยอุ้ยกระตกกระตกเตะแม่งเลย กูจะฆ่ามึง เอาเลยพ่อเอาเลยพูดมากลูกโอ้ยอุ้ยอุ้ยไหลช็อตฟาดให้โดน คิดว่าทำอะไรกูได้เหรอ แต่ไม่เสียงพามไม่เหมือนตอนแรก กูเหนื่อยเจ็บคอขอกินยาแป๊บ โอเคนี้เนี่ยเสียงพากย์จะไม่เหมือนเดิมแล้วฝากแม่งเลย ลูกผมจะว่าลูก เกือบตายแล้วกูเนี่ย มันเป็นไงมั่งเนี่ย ขอเช็คอาการก่อน เฮ้ยต้องไปเก็บเหล็กก้อนหนึ่งมาก่อนให้ไฟหน่อยพ่อ โอ้ย เป็นไรพ่อ ตา ตา มืด อันนี้ มึงอย่าทำอะไรลูกกู ฟาด ควายฟาดโดนลูกตัวเอง กูมองไม่เห็น ฟาดฟาดฟาด นี่มึงทำอะไรพ่อกูเดี๋ยวโอ้ยไม่โดนหรอกแค่นี้ ช่วยด้วยโอ้ยมึงทำอะไรลูกกู โอ้ย แก้วอยู่ไหน นี่แทงแม่งเลย มึงทำอะไรกูไอเด็กเหี้ย ไอ้มึงด้วยไม้กระบอง กูเห็นแล้ว มึงตกไปซะ โอ้ยมึงเป็นตัวอะไรบอกกูมาตีมึงโอ้ อะไรฟาดแม่งเลย โอ้ย ต้องรีบไปแล้ว มึงจอดนนแล้วจ่ายกันแต่กูแต่แรกก็จบแล้ว เราคงเป็นความหวังสุดท้ายแล้ว มึงตาย ใครเกวียงวะเนี่ย มึงตายเฮ้ย โอ้ ย นะ มันกัดกูอย่ากัดกู โอ้ย มืนนี่บัง โอ้ยบังผัก ลูกกูบูระหำเมื่อ โอ้ยผมไม่เป็นไรนะ มา มึงตายแน่อีดิกดอก มึงตาย จ้านี่นี่ นี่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  โอ้ย มึงโอ้ย ตายยากตายเย็นจริงๆมึงเนี่ย ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็มียา <laughs> โดดทับแม่งเลยไม่ต้องแดก แดกทำไมนี่ นี่ หลบเป็นดิจิตอล อะไร ไม่มึงแดกหรอก เฮ้ยโอ้ย แม่งเอ้ยเข้าตาตัวเอง บ้าที่สุดเลย โอ้ยกูยังไม่ไหวเหมือนกันเอาไงดีเนี่ย เฮ้ย ต้องใช้แรงเฮือกสุดท้ายต่อยมัน ตาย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 เถอะตายสักทีกูเหนื่อยแล้วเหนื่อยภาคแล้ว โอ้ย ไปสู่ปกติด้วยเพื่อน เอ้ย เอ้ยมึน โอ้มันมาเยอะเหลือเกิน โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่า ไม่มีแรงแล้วโอ้ใครมาช่วยเนี่ย โอ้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 ย กูมาแล้ว มันก็พูดได้ดีว่าไม่พูดว่า ไอ้ขวาน มาดีนี่ มึงเยอะมึงเยอะเนอะคิดว่ามึงเยอะแล้วมึงเก่งเนอะ มึงฟักทอง นี่กัดแม่ง ไป ปกชีพให้ เร็วเร็วเร็ว โอ้โหมันมาพอดี ฝากต่อด้วยนะไม่ไหวแล้ว มึงหมดแรงแล้วเนี่ย โอ้ยจบสักที แล้ว ลูกกูอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยแว่น ไม่นะ เอ้ย ไม่จริงนะเขาน่าจะรอดแหละ อยู่ที่ไหนสักที่ เนอะหายไปไหนวะเนี่ย อยู่ไหน อยู่ไหนเฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่า ไอ้นั่นเหรอ ไม่จริง นั่นไม่ใช่ลูกฉัน หรือใช่วะเนี่ย เฮ้ย ไม่ อย่า ไม่ ไปให้พ้นไป เออ เฮ้ย ไม่ แต่อาทิตย์มาแล้ว อสูรตายแน่ เออ นี่ฉันเสียทั้งเมียเสียทั้งลูกเลยเนี่ย เออไม่ต้องแล้ว เออ ขอกอดสุดท้ายเถอะ เออพ่อ มึงอยู่นี่เหรอเนี่ย ไม่ใช่กูยังไม่ตายแล้วมึงกอดใครวะเนี่ย ไม่ใช่ลูกกู มึงใครเนี่ยไป เอามันไปทิ้งเลยมันไปทิ้งเลย มันไปทิ้งเลย ต่อยไม่ต่อยต่อยต่อย ไม่เป็นไรพ่อ นี่ไอ้โง่มึงด่ากูมึงตายมึงด่ากู มึงด่ากู นี่เฮ้ยนึกว่าจะตายหาแล้วมึงเนี่ย นี่ แว่นตาพ่อมึงซื้อมาให้กูเถอะพ่อถ้าแตกขนาดนี้ เอาเถอะนา ของดีอันล้ำค่า อะไรเหรอ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย นี่มันอะไรลูก อ่านไม่ออกพ่ออ่านดิฮะ เฮ้ย 15% บ้านใหม่กันเหรอ โอเคเราจะย้ายบ้านกันดีกว่าอยู่เมื่อวานนี้รู้สึกว่ามันจะพังไปได้ทีแล้ว ผมก็เห็นด้วยนะ ดูบ้านดิพ่อดีกว่าโดนซอมบี้กัดอีก ก็จริงนะโอเคถึงเวลาต้องย้ายบ้านแล้ว ก็บ้านดูบ้านดิ นั้นไปกันดีกว่า จะไปได้ไหม ไปด้วยเหรอโอ้ยนัวไม่ไปสิ เร็วๆลูก ขอเก็บขวานไว้ก่อน เก็บอะไรลูก เรารีบไปกันแล้ว ได้ฮะ ขอเก็บหน่อยเถอะ เป็นของขวัญอันล้ำค่า ไปได้แล้ว ช้าเดี๋ยวเขาก็หมดโปรหรอก รอด้วยก็ช้าเองอะ เฮ้ย ฟาดโคตรเลย นี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย โอ้ แล้วมันใครอะ ขอบคุณคลิปต้นฉบับจาก DoctorWither ด้วยนะครับผมอย่าลืมไปติดตามช่อง Original ได้ครับผม ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับผมแต่คลิปนี้เจอกันบ๊ายบาย